โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ ห่างหายไปนานเลย ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้มีเวลาแบบว่าที่จะมาอัดคลิปให้ทุกคนเลย วันนี้มีไพ่สำรับใหม่มา ก็เลยอยากจะมา ทำคลิป แรนดอมกันเนาะ ก็สำหรับคนที่เข้ามาชมมาดูคลิปในวันนี้ เป็นคลิปแรนดอมเนาะ อันนี้ค่ะ น่ารักมากเลย เป็นสีที่ชอบด้วย คือสีม่วง นี่เป็นสีที่เราชอบมาก โอเคค่ะ งั้นเรามาใช้ไพ่สำรับนี้ในการที่จะ มาทำนายกันดูซิว่า วันนี้การที่คุณได้เข้ามาดูคลิปนี้ของฟางนี้ เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ต้องการจะบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ โอเค เหมือนเดิมค่ะ เช็คพลังงานกันนิดนึงเนาะว่าคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ พลังงานของคุณณโมเมนต์นี้ณจุดๆนี้ณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ช่วงเวลานี้เนาะ เป็นอย่างไรบ้าง โอเค ฟังขอสัก 3 ใบก็พอ Ten of Wands Ace of Cups แล้วก็ Seven of Pentacles โอเค พลังงานในตอนนี้ของคุณเนาะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปเข้ามาชมคลิปในวันนี้ เบื้องต้นเนี่ยรู้สึกว่า งานหนักงานเยอะมีภาระเยอะนะคะ ช่วงนี้อาจจะได้รับ มอบหมายภารกิจหรือว่ามีเรื่องที่ต้องไปจัดการ มีเรื่องที่ต้องไปจัดทำมากมาย Ten of Wands มาเนี่ย ก็10 ไม้เท้าเลยเนาะก็มีความแบบ หนักหน่วง จะต้องแบบ ดูแลแล้วก็ต้องรับผิดชอบหลายเรื่อง จะต้อง ทำการแก้ไขหรือว่าดำเนินการในหลาย ๆ อย่าง ตอนนี้เนี่ยคุณต้องเป็นผู้ที่แบบเหมือนจัดการ action อะไรเองด้วยตนเองเลยทีเดียว เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านหรือว่าให้คนอื่นทำได้เลยนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้อง ก็เข้ามาสู่คุณก็งานหนักงานหน่วงนิดนึงเนาะแต่ในขณะเดียวกัน Ace of Cups ขึ้นมาฟังก็มองว่าโอเค คุณก็ยังมีความรู้สึกดีอยู่นะ ยังมีความรู้สึก happy ยังมี ความรักความ พอใจในสิ่งที่ทำอยู่พอสมควร คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะจัดการแล้วก็ manage อารมณ์ของตัวเองได้ดี สามารถที่จะดูแลอารมณ์ของตัวเองได้ดี ถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้สึกดีบ้าง ไม่ดีบ้าง อารมณ์หงุดหงิดบ้าง แฮปปี้บ้าง แต่คุณสามารถจัดการกับมันได้ คุณสามารถจัดการกับความรู้สึกต่างๆของคุณได้ Ace of Cups ขึ้นมาฟังเขารู้สึกว่าคุณจะได้รับความรัก คุณจะได้รับสิ่งดีๆ คุณจะได้รับความรู้สึกที่ดีๆ จากคนอื่นๆ และคนรอบข้างมาให้คุณด้วย อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องที่คุณทำงานอย่างหนักหน่วง อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องที่คุณรับผิดชอบสิ่งต่างๆ มากมาย มันก็อาจจะเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้คนอื่นๆเนี่ยให้ความรักแล้วก็ให้รู้สึกว่า ให้กำลังใจแก่คุณอย่างมากเลยทีเดียว ตัวคุณเองก็ให้กำลังใจกับตัวเองนะคะ แล้วก็จงมีความสุขมากๆ ตัวคุณเองก็ยังมีความสุข ยังรู้สึกแฮปปี้ ยังได้รับสิ่งที่ อยากจะทำ ยังได้ทำในสิ่งที่อยากจะทำอยู่เนาะ แล้วก็การงานของคุณที่ทำอย่างหนักหน่วงปัจจุบันนี้เนี่ย คุณเองก็กำลังรอผลของมันอยู่ คุณกำลังรอที่จะให้มันผลิดอกออกผล คุณหวังเอาไว้ว่าสิ่งที่คุณทำอย่างหนักหน่วงในช่วงเวลานี้ สิ่งที่คุณพยายามที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่ใน ความเสถียรหรือความชัดเจนอยู่ตอนนี้เนี่ย คุณรอเพราะคุณมองเห็นว่าอนาคตมันจะต้องออกผลแน่ๆ เพราะคุณรู้ว่าเป้าของคุณคือมันจะต้องออกดอก มันอาจจะยังไม่ออกตอนนี้ แต่มันจะต้องมีดอกผลให้คุณเห็นในภายภาคหน้า นี่คือสิ่งที่คุณคิดและคุณคาดหวังในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นก็มันเป็นไพ่ที่ออกมาว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกที่ดีและยังมีความหวัง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอยู่ใน พลังงานที่โอเคนะคะ โอเค งั้นต่อไปไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคนที่เข้ามาดู คลิปในวันนี้ พลังงานของคุณเปิดมาละ ชัดเจนละว่าเป็นแบบนี้ ไพ่สีสวยมากเลย พี่ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้าง พี่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้บ้างคะ ขอเปิด5ใบเนาะ King of Swords King of Swords The Fool The Fool Five of Wands Five of Wands Seven of Cups แล้วขออีกใบหนึ่งเนาะ ที่บอกมา Seven of Cups แล้วก็ Knight of Wands ดูว่าคุณจะมี เกี่ยวกับการทำงานการ action การทำธุรกิจธุรการใดๆเนาะณตอนนี้ฟังมองว่า คุณเองเนี่ย ต้องมีความชัดเจน ไพ่กำลังจะบอกว่าคุณอาจจะต้องการความชัดเจนในตัวเอง เพื่อที่จะปลดปล่อยคุณให้สู่อิสระอะไรบางอย่าง ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นมากมายหรือว่าการถกเถียงอะไรเนี่ย มันจะทำให้คุณ ได้รับความชัดเจนมากขึ้นฟังมองว่าแบบนี้นะ ถ้าเกิดคุณเองเนี่ย ปล่อยตัวเองให้ เข้าใจหรือว่าเป็นอิสระทางกรอบต่างๆฟังมองว่าลักษณะของ King of Swords เนี่ย มันคือความชัดเจนความเข้มแข็งความที่จะต้อง manage จัดการอะไรบางอย่าง คุณจะต้องมีความ เด็ดขาด รวดเร็ว ฟังก็มองว่าไพ่ดาบขึ้นมาน่าจะเป็นเรื่องของความที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรอย่างฉับพลันหรือเปล่า คุณอาจจะกำลังจะต้องเผชิญกับการตัดสินใจอะไรอย่างฉับพลันเพื่อที่จะ ทำให้คุณรู้สึกว่า เป็นอิสระจากอะไรบางอย่างเป็นอิสระจากความรู้สึกที่ไม่โอเคเป็นอิสระจากงานหรือเป็นอิสระจากความขัดแย้งหรือความที่มัน ชุลมุนวุ่นวายฟังว่าตัว Five of Wands กับ Seven of Cups ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่ทำให้คุณว้าวุ่นใจ สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เป็นกังวลหรือทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหาเส้นทางของคุณได้ยากลำบากคุณจะไปทางไหนต่อดีคุณจะเอายังไงต่อดีรู้สึกว่ามันมีเรื่องที่แบบ contrast conflict ในตัวเองด้วยอยู่ตลอดหรือแม้กระทั่ง contrast หรือ conflict ขัดแย้งกับคนอื่นข้างนอกก็มีเช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ดีคุณต้องการที่สุดก็คือคุณต้องการความกล้าเนาะคุณต้องกล้าตัดสินใจนะ ไพ่อาจจะกำลังบอกว่าคุณอาจจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่คุณจะต้องกล้าตัดสินใจและต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดรวดเร็ว แล้วมันจะทำให้คุณเหมือน ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิด ประสบความสำเร็จในธุรกิจหรือการงานที่คุณตั้งใจไว้ฟังว่า Nine of Wands มาเนี่ยมันจำเป็นต้องเป็นเรื่องของการ action ปฏิบัติอะไรบางอย่างคุณต้องทำแล้วอะเหมือนคุณต้องเริ่มแล้ว อย่ามัวแต่คิดอย่ามัวแต่คิด อย่ามัวแต่จินตนาการว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คุณต้องทำคุณต้องลงมือทำอะไรบางอย่างที่คุณตั้งใจจะทำหรือที่คุณ stuck กับมันอยู่เป็นเวลานานเช่นคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยมันขัดกันไปขัดกันมาฉันไม่รู้จะเอาไปทางไหนดีทำไมมันมีหลายทางหรือว่าทำไมมันมีทาง มันมี ข้อเขาเรียกว่าอะไรข้อโต้แย้งหรือมีเหตุมีผลมาซักค้านกันเยอะจังเลยฉันเลยตัดสินใจไม่ได้ ไพ่บอกว่ามันอยู่ในช่วงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจแล้ว คุณต้องชัดเจนแล้ว เพราะว่าไม่อย่างนั้นคุณจะอยู่ในเนี่ยวังวนเนี้ยไปเรื่อยๆคุณจะไม่หลุดออกจากวังวนนี้วังวนแห่งความ เขาเรียกว่า ไม่มี direction ที่ชัดเจนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องกล้าที่จะตัดสินใจและต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดไม่ลงเลไม่ลังเลเนาะสิ่งที่เป็นเรื่องขัดแย้งใดๆเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้หากคุณมั่นคงเด็ดเดี่ยวเนาะสิ่งที่มัน ว้าวุ่นทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่เคลียร์มองภาพไม่ชัดเนี่ย มันจะชัดขึ้นในเร็วๆนี้เพียงแค่คุณ ตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง และเมื่อคุณเลือกที่จะตัดสินใจแล้วเนี่ยฟังมองว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ส่งผลที่ดีให้กับตัวคุณเองนะเพียงแต่ณวันนี้เวลานี้คุณอาจจะกำลังรออยู่ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามคุณอาจจะแบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยตัดสินใจเดี๋ยวค่อยเลือกเดี๋ยวค่อยฟันธงอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นไพ่ก็บอกว่าคุณควรที่จะเริ่มละคุณควรที่จะทำละตัดสินใจละเด็ดขาดได้ละณจุดนี้เนาะ ถ้าอย่างนั้นขอ ไพ่สรุปหน่อยดีกว่า สรุปว่ายังไงคะสำหรับคนที่มาเลือกไพ่กองนี้ไพ่มีคำแนะนำว่าอย่างไร ขอคำเป็นคำแนะนำดีกว่าเนาะก็ถ้าอย่างเงี้ยถ้าจะต้องตัดสินใจถ้าจะต้อง action อะไรบางอย่างเนี่ยแนะนำว่ายังไงดีขอแนะนำผู้ที่เข้ามาเลือกในกองนี้นะคะ Three of Wands Six of Wands Page of Wands ไพ่สรุปนี่มันเป็นโทนสีส้ม เป็นสีส้มทั้ง3ใบเลย ถ้าดูตามไพ่ฟังมองว่า มันอาจจะมีช่องทางการติดต่อสื่อสารหรือว่าข่าวดีหรือว่าข่าวสารอะไรบางอย่าง ที่คุณกำลังรอคอยอยู่ ซึ่งมันจะอาจจะนำพาให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้คุณได้เริ่มต้นสักทีได้เริ่มต้นทำสิ่งอย่างที่คุณตั้งใจไว้หรือได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นฟังก็อาจจะสรุปได้ง่ายว่าข่าวสารหรือว่า การต่างประเทศ การ ออนไลน์หรือสิ่งที่อยู่ทางไกลหรือข่าวสารจากทางไกลหรืออีเมลจากผู้ใดผู้หนึ่งอีเมลจากต่างประเทศหรือจากที่ใดก็ตามเนี่ย มันอาจจะข่าวสารใดๆก็ตามจากทางไกลเนี่ยอาจจะนำพาให้คุณเนี่ย ได้พบเจอกับความสำเร็จ ที่คุณคาดหวังได้ทำให้คุณได้เริ่มต้นเส้นทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นหวังว่าข่าวดีของคุณ มันกำลังจะมาเร็วๆนี้ แสดงว่าคุณจะกำลังจะได้รับข้อมูลข่าวดีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณได้เริ่มต้นความสำเร็จของคุณได้ นิดนึงที่ฟังอยากจะอาจจะฝากไว้นิดนึงคือช่วงนี้เนี่ย เห็นไพ่ ที่เป็นสีส้มเนาะขึ้นมาเยอะฟังก็แค่ลิงก์ไปถึงจักระรู้สึกว่าอาจจะมีเรื่อง emotional เนาะคุณอาจจะต้อง คุณอาจจะมีความอ่อนไหว ในอารมณ์ หรือว่าคุณอาจจะต้องควบคุมอารมณ์ หรือ เขาเรียกว่าทำอารมณ์ให้มั่นคง มากขึ้น ต้องปรับให้อารมณ์ตัวเองเนี่ย มีความเสถียรไม่ขึ้นขึ้นลงลงหรือไม่เขาเรียกว่า ไม่ใจอ่อนใจแข็งไปกับอะไรบางอย่าง คือจะต้องมีอารมณ์ที่ไม่ได้หวั่นไหว พลิ้วไหวกันไปกับทุกสิ่งทุกอย่างในสถานการณ์รายรอบตัวฉันใครรู้สึกอย่างไร หรือใครทำให้ฉันรู้สึกยังไง ฉันก็รู้สึกตามเขาไปหมดทุกอย่างอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้อง จัดการเรื่องนั้นให้ดี เรื่องอารมณ์ความรู้สึก เรื่องความอ่อนไหว เรื่องความที่ไม่เสถียรของ emotional ของตัวเอง โดยที่ไม่มีเหตุมีผลนะ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องนี้ อาจจะต้องตั้งทุกอย่าง ตั้งความคิด ตั้งความรู้สึก การพิจารณาอะไร อย่าเพิ่งเอาอารมณ์มาเกี่ยวข้องเนาะ ก็อาจจะต้องมีเรื่องของ สติ นิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดการใช้อารมณ์ชั่วครู่ชั่วยาม ซึ่งอารมณ์มันอาจจะทำให้ผลของการตัดสินใจอ่ะมันไม่ดีหรือมันไม่ถูกต้องหรือมันไม่ไปในทิศทางที่ควรได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นมาฟังก็แค่รู้สึกว่าอาจจะต้อง แจ้งให้ทราบกันนิดนึงว่าคุณเองก็ช่วงนี้ก็มีความแบบนอยๆอยู่นะมีความอ่อนไหว มีความแบบ ไม่มั่นคงทางอารมณ์พอสมควร ก็อยากจะให้โฟกัสแล้วก็ปรับแก้ตรงจุดนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้นะคะ หากที่เกิดว่าผิดพลาดประการใดอะไรก็ขออภัยด้วยเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามาฟังกันค่ะ ยังไงก็ใครที่ชอบ ใครรู้สึกว่า ตรงหรือว่าสามารถที่จะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ